นอนเสร็จก็เก็บเข้าที่มันจะมี ที่ล็อก ตรงนี้ ที่ล็อก ก็เวลา จะดึงออกมาก็ปลดที่ล็อกตรงนี้ แล้วก่อนจะดึง เราจะถ่ายให้ดูอีกรอบ นี่ก็คือที่นอน เราก็จะมีบันไดขึ้น นี่ก็คือบันไดก็เก็บบันไดขึ้นไปก่อน นี่ตอนช่วงเช้าที่เราเก็บที่นอนเนาะ ของ รถนะ เก็บบันไดขึ้นเพราะว่าพี่สาต้องใช้บันไดปีนขึ้น นอนข้างบน นี่ก็ หน้าต่าง ร้อนเราก็เปิดหน้าต่างข้างบนได้
อันนี้มุ้งลวดกันยุง ดึงขึ้นได้ อันนี้ถ้าร้อนจัดเราก็เปิดหน้าต่างได้นะแล้วดึง เปิด กดเปิดได้ กด มันจะมีปุ่ม ของมัน ปุ่ม กดแล้วก็เอาลง ลงไม่ได้
กด ปุ่มนี้ กดพร้อมกับเอามือดันลงมา แล้วก็ อันนี้ก็ปุ่ม กด ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ดัน ก็เป็นนะ ดันให้มันอยู่นะก็เปิดได้ก็คือเปิดหน้าต่างได้ นี่ก็เปิดหน้าต่าง ข้างในอังเฟส ล้างหน้าล้างตา แล้วข้างบนที่นอนก็คือหน้าต่างเปิดขึ้นไป ได้ ของพี่ใส่แผงโซล่าไว้ข้างบนหลังคาด้วย เพราะว่าจะได้ใช้แสงอาทิตย์โซล่ามา ใช้เป็น ตู้เย็นได้ใส่เสียบตู้เย็นได้โดยที่เราพักตรงไหนก็ได้เราโดยที่เราไม่ต้อง มี electric นะ นี่เราก็มาจอดนอนค้างคืนหนึ่งก่อน ตามถนนทางด่วนเขาจะมีที่พักให้เราประมาณ 20 ยูโร ต่อคืน ค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็มีรถข้างๆเขาจอด อยู่ ค่ะใบเสร็จตัวนี้ก็คือต้องติดในรถ เส้นทางของประเทศอิสราเอลนะคะ เพราะฉะนั้นจะโดนปรับถ้าเราไม่มี ก็จะมีขายตามปั๊มน้ำมันประมาณ22 ยูโรทางผ่าน ของประเทศอิสราเอลเป็นทางด่วนแต่เขาให้ติดในรถ เลยนะคะ ให้ติดในรถเลยเพราะประเทศ อิสราเอลนะเฉพาะประเทศนี้ พอเราไปถึงประเทศโครเอเชียแล้วเราก็ต้องจ่ายค่าทางด่วน อีกอย่างหนึ่ง นี่ก็คือเรามาถึงประเทศโครเอเชียแล้วค่ะทุกคน พี่สาลืมถ่ายตรงที่เขาให้กดบัตรผ่านทางด่วนของประเทศโครเอเชียเนาะ ก่อนจะเข้ามาก็คือ กดบัตรก่อนแล้ว
Nee, links. Bei dir.
ขับได้ประมาณ พอเราขับ ได้ระยะทาง ประมาณเกือบ 200 กิโลเมตร
Rechts halten und auf die B8 fahren, dann in die nächste Straße links abbiegen.
เราก็ จะต้องจ่ายค่ะนี่ต้องจ่ายค่าทางด่วน ทางด่วนที่เราขับ ไปแล้วก็ จะมีด่าน
Jetzt?
พี่สาจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ถ่าย คนที่นั่งเก็บเงินใช้ เพราะว่ามีที่ประเทศโครเอเชียนี่คนเขานั่งเก็บเงินเหมือนประเทศไทยเลยค่ะทุกคน
Oui, Alexa.
เราสามารถจ่ายกับเงิน ยูโรเราก็ได้นะ เพราะว่า ยังไม่ได้แลกเงิน แล้วก็เนี่ยเขาก็แลกให้ เลย เขาใช้คูน่า เขาใช้เงินสกุล ยูโรคูน่านะ ไม่ได้ใช้เงินสกุล ยูโรเหมือนพวกพี่ พอมาถึงกับประเทศโครอาเซียแล้วก็จะมีที่ขายกระเทียม ตามข้างทาง ประเทศนี้ส่วนมากก็ถ้าอยู่ทะเลก็จะมีแต่เขาหินแล้วก็บนเขานี้จะเป็นหัวโล้นหมดเหมือนภาพวาดเลย เพราะว่ามันร้อนมากอะ ตอนนี้โครอาเซียนก็ประมาณ 38 องศาค่ะ เจอกันทริปหน้าค่ะสวัสดี